สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจแม่มดเทรดเดอร์ เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีจากเมืองเบิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้วันพุธศุกร์สุดหรรษาวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน แปด เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูแอนนี่แม่มดเทรดเดอร์นะคะกับการพยากรณ์ทิศทางกราฟในตลาดทองคำแล้วก็ตลาด Forex รวมถึงตลาดหุ้นนะคะเนาะหุ้นอเมริกานะคะ มาค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ใครเนาะตื่นขึ้นมาแล้วมีความสุขตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัวๆแล้วนะคะ กดหัวใจมาให้ครูแอนนี่ด้วยนะคะอ่านะคะกับมหัศจรรย์อาชีพ การเป็นเทรดเดอร์นะคะเทรดเดอร์คืออะไรเอ่ยเทรดเดอร์ก็คือนะคะ การที่เรานะคะ มีความรู้นะคะ การที่เรามาเรียนรู้นะคะในวิชา การลงทุนการเก็งกำไรในตลาด Forex นะคะ รวมถึงตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์ต่างๆด้วยนะคะ แต่จะคนละแบบเนาะในตลาดหุ้นนะคะ เราเรียกว่านักลงทุนอ่านักลงทุน investor นะคะ แต่การทำกำไรในตลาด Forex เรียกว่า trader อ่านะคะ ต่างกันยังไงเนาะนักลงทุนนะคะ สามารถที่จะทำกำไรได้แค่ทางเดียว รอหุ้นร่วงแล้วก็รอ buy พอหุ้นขึ้นนะคะ เราก็คอยเก็บกำไร ถ้าหุ้นร่วงต่อไปต่อไปเราก็ตราบใดที่เรายังไม่ขายนะคะ เราก็ยังถือหุ้นอยู่จนกว่าเขาจะกลับขึ้นมานะคะเป็นแดนบวกให้เรานั่นเอง แล้วก็นะคะเพื่อนๆทุกคน ส่วนอาชีพเทรดเดอร์ในตลาด Forex เราสามารถที่จะนะคะดูกราฟในผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะถ้ากราฟเรามองเห็นแล้วว่า กราฟลงไปแล้วนะ ราคาต่ำแล้วนะอ่าไปเจอแนวรับแล้วนะ เราก็ลงทุนทำกำไรนะคะ buy ขึ้นมาพอกราฟขึ้นมานะคะ ฟ้าทั้งหน้ากระดานเราก็ปิดกำไรอ่าส่วนกราฟอ่านะคะเขาเปลี่ยนเทรนด์แล้วนะ จากขาขึ้นนะคะ จะกลายเป็นขาลงแล้วนะ เราก็สามารถนะคะ ออก sell เนาะพอกราฟร่วงลงไปเนาะฟ้าทั้งหน้ากระดานเราก็นะคะปิดกำไร แล้วก็ไปใช้ชีวิตอย่างมีอิสรภาพนะคะ การที่จะเป็นเทรดเดอร์ได้จำเป็นต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะ ต้องเรียนรู้เนาะทั้ง เรื่องของ mindset เรื่องของเทคนิคการบริหารจัดการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารชีวิตของเรานะคะ เวลาเนาะเวลาที่จะเข้าเทรดบริหารเวลาการเรียนรู้นะคะ บริหารเรื่องการลงทุนหรือ money management นะคะ life management หรือ technical management ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียนนะคะ แล้วก็อาชีพนี้ต้องมีประสบการณ์เนาะถึงจะสามารถทำกำไรได้ เพราะอะไรเอ่ยนะคะ เพราะว่าตลาดนี้นะคะมีความผันผวนสูง เพราะว่าเป็นตลาดเศรษฐกิจโลกนะคะ ตลาดนี้เนาะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ จะผันผวนไปตามเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ อ่า ค่าเงินเนาะ เพราะว่าตลาด Forex ก็คือนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ ส่วนต่างเนาะในค่าผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นๆเนาะ ซึ่งจะผันผวนตาม เศรษฐกิจของโลกนะคะ โดยเฉพาะของอเมริกาซึ่งเป็นเจ้าใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นนักลงทุนใหญ่นะคะ บ่งบอกได้ว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไร แล้วก็ผันผวนตามข่าวนะคะ เขาเรียกว่าตามการเมืองของโลกด้วยนะคะ ดังนั้น การที่จะเป็นเทรดเดอร์ได้จึงจำเป็นต้อง รู้นะคะ ทุกอย่างทุกมุมเนาะ ทั้งเศรษฐกิจนะคะ เรื่องเศรษฐกะเศรษฐศาสตร์ และก็รัฐศาสตร์ของโลกด้วยนะคะ อ่ะนะคะ แล้วจะเป็นเทรดเดอร์นะคะ ต้องทำยังไงคะ คุณครูแอนนี่อยากเป็นเทรดเดอร์ก็ทักนะคะ แม่มดเทรดเดอร์มาได้เลยนะคะ หรือว่าทักครูแอนนี่มาได้เลย ครูพร้อมที่จะส่งต่อความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะ ในตลาด Forex เนาะประมาณ หก ปีเนาะแล้วก็ในตลาดการลงทุนตลาดหลักทรัพย์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันแปด นะคะ ตั้งแต่มาเริ่มอยู่ที่นี่ก็เริ่มนะคะ การลงทุนเลย ส่วนวันนี้นะคะ เราลงทุนในตลาด Forex นะคะอ่ะมาค่ะวันนี้พูดนานไปแล้วนะ คุณครูแอนนี่ค่ะวันนี้ วันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ รับทรัพย์รัวๆเนาะ คู่ ดี เอ็กซ์ วาย หรือว่าค่าเงินดอลลาร์นะคะทำ high อู้สูงกว่าเมื่อวานเนาะ ทำ high ที่ เก้าสิบแปดจุดห้าเจ็ดแปด ส่วนทำ low ที่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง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 ห้า ส่วนทองคำนะคะ ทำ high ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้า ทำ low ที่ สามพัน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้าเจ็ด ลงมาอีกแล้ว ตอนนี้กำลังอยู่ใกล้ๆราคา low นะคะ ส่วน NASDAQ นะคะ NASDAQ เนาะ ทำ high ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสาม โอ้ นะคะ ทำ low ไว้ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสอง ส่วน ยู เอส สามสิบ นะคะ ดาวโจนส์เนาะ ดาวโจนส์อ่า นะคะ ทำ high ที่ สี่หมื่นห้าพันสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ทำ low ที่ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสาม คู่หุ้นกำลังเดินขึ้นมานะคะ คู่ทองกำลังร่วงลงไป อ่ะนะคะ ส่วน เอส พี ห้าร้อย นะคะ เอส พี ห้าร้อย High นะคะทำ High ที่ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดสาม ทำ Low ที่ หกพันสี่ร้อยหกสิบสองจุดสาม Euro ยู เอส ดี นะคะ ร่วงลงมาเนาะทำ High ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกสี่ห้าสี่ ทำ Low ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเจ็ดสี่เก้า นะคะ ราคาปัจจุบันประมาณ หนึ่งจุดห้าแปดศูนย์ ส่วน จี บี พี ยู เอส ดี นะคะอ่า Euro ก็สามารถที่จะรอย่อและ buy ได้นะคะ ส่วน จี บี พี ยู เอส ดี ทำ High ที่ หนึ่งจุดสามสี่แปดศูนย์สี่ ทำ Low ที่ หนึ่งจุดสามสี่สองเจ็ดเก้า นะคะ ราคาปัจจุบันประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามสี่สองเก้าศูนย์ เช่นกันนะคะ อ่า จี ยู ก็สามารถรอย่อ buy ได้เนาะ ส่วน Euro นะคะ Euro ออสเตรเลียทำ high ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าสามสองสี่ ทำ low ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปดแปดห้าหนึ่ง นะคะ อี เจ นะคะทำ high ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดแปดหก ทำ low ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสองหก นะคะ เปิดกราฟดูซิ ครูยังไม่ได้เปิดกราฟเลยนะคะวันนี้ โอ้ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ หลังจากร่วงลงร่วงโดนลงมาเขาก็มาทำ อ่า sideway นะคะ sideway sideway นะคะ ทำไงเอ่ยนะคะ อ่า เราสามารถย่อ buy ได้นะคะ ส่วน จี เจ นะคะ อืม จี เจ นะคะ ก็ทรงๆเหมือนกันนะคะ sideway จี เจ นะคะทำ high ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าเก้าห้า ทำ low ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่ศูนย์ห้า นะคะ ราคาปัจจุบัน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดแปดเก้า นะคะ โอ้ ไปราคาที่ high เนาะ ส่วน ยู เจ นะคะ โอ้ เมื่อวานใคร buy ตามที่แม่มดแนะนำนะคะ รวยเลย ยู เจ นะคะทำ high ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดศูนย์เก้าแปด นะคะทำ low ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสองหนึ่งเก้า นะคะ ขึ้นมาเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์เนาะพุ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะนะคะ sell ได้นะคะรอขึ้น รอขึ้นไปแล้วก็ sell ลงมานะคะ ยู แคท นะคะ ยู แคท อ่า U นำหน้าค่าเงินดอลลาร์ขึ้นนะคะ ทุกอย่างก็จะขึ้นหมดเนาะทำ high ที่ หนึ่งจุดส แปดห้าสี่หก ทำ low ที่ หนึ่งจุดสามแปดสองห้าหก นะคะ ก็รอ sell นะคะ ยูฟรังเหมือนกันเนาะ ยูฟรังไปดูหน่อยนะคะ ยูฟรัง ยูฟรังเช่นกันนะคะ ยูฟรัง sideway มานานแล้วนะคะ sideway มานานแล้วนะคะ ก็ทรงๆตัวอยู่ที่ราคานี้เนาะ อ่า ถ้าเทียบนะคะ อ่า sideway ไม่ไปไหนเลยนะคะ ยูฟรังนะคะทุกคนค่ะ ทำ high ศูนย์จุดแปดศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ ทำ low ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์สองศูนย์เก้า นะคะ รอ รอย่อแล้วก็ buy เนาะ ออสเตรเลีย ยู เอส ดี นะคะ ทำ high ที่ ศูนย์จุดหกห้าศูนย์สองหนึ่ง ทำ low ที่ ศูนย์จุดหกสี่หกหนึ่งเจ็ด นะคะ รอย่อ buy เอ็น แซด นะคะ นิวซีแลนด์ ดอลลาร์ ทำ high ที่ ศูนย์จุดห้าแปดหกหนึ่งห้า ทำ low ที่ ศูนย์จุดห้าแปดหนึ่งแปดศูนย์ นะคะ เข้าไปดูกราฟสิ อ่า จึงจึง อ่ะ นิวซีแลนด์นะคะ ราคา ร่วงนะคะ ร่วงเพราะอะไรเอ่ยนะคะ เพราะว่าเงินดอลลาร์ขึ้นมานั่นเองนะคะ เราก็รอนะคะ รอ buy เนาะ ส่วนน้ำมันนะคะ โอ้ น้ำมันร่วงลงมาจากเมื่อวานเนาะ ทำ high ที่ หกสิบเจ็ดจุดห้าสองสาม ทำ low ที่ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์สาม นะคะ นี่ก็รอย่อ buy นะคะ เพราะใกล้จะหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวน้ำมันก็ขึ้น ส่วนอีกตัวนะคะ ทำ high ที่ หกสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ห้า ทำ low ที่ หกสิบสามจุดหกหนึ่งห้า รอย่อ buy นะคะ อ่า อ่ะ นะคะ ส่วน บิตคอยน์ เนาะ ทำ high ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบหก ทำ low ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสาม ร้อยสามสิบหกจุดห้าหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็ รอนะคะ รออะไรเอ่ย หลังจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเขาร่วง ก็กำลังดีดตัวกลับขึ้นมานะคะ อ่า นะคะ ราคาน่าจะทรงๆอยู่ประมาณนี้ รอย่อบายได้นะคะ บิตคอยน์ เนาะ อ่า นะคะ ทุกคนค่ะ ไปค่ะ วันนี้เราไปดูกราฟทองคำ ครูได้ตีเส้น ไว้ แล้วเมื่อเช้านะคะ ลบทิ้งหน่อยเนาะ อ่า เปิดกราฟออกมานะคะ อ่า เอช สี่ นะคะ เป็นแท่ง bearish เนาะ อ่า นะคะ Day หนึ่ง นะคะ bearish เนาะ มีแรงขายเข้ามานะคะ หลังจากน้องขึ้นไปทำ high ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ อ่า ใกล้แล้วนะคะ เอช สี่ bearish เนาะ bearish นะคะ หลังจากขึ้นมาตั้งแต่วันศุกร์เนาะ อ่า เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ ยังอยู่บนภูเขาอยู่เนาะ ส่วน เอช หนึ่ง นะคะ เอช หนึ่ง ก็ อ่า นะคะ เป็นแท่ง bearish เอ็ม สามสิบ เช่นกันนะคะ อ่า มีแรงขายเข้ามาเนาะ เอ็ม สิบห้า อ่า มาละ เรามาอยู่ เอ็ม สิบห้า นะคะ กราฟวันนี้เนาะ วันนี้ตลาดเปิดนะคะ ทุกคนค่ะ ที่ราคาประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ สามร้อยเก้าสิบ เนาะ กรอบนี้ หลังจากตลาดเปิดนะคะ กราฟก็วิ่งจ้วขึ้นไป ทำไฮที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ โอ้ ตลาดเอเชียทุบลงมานะคะ โอ้ มีการทุบลงมาเนาะ ทำ อ่า นะคะ อ่า มาทำ โลนะคะ ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ อ่า มาทำโลที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ หลังจากนั้นก็ดีดกลับตัวขึ้นไปนะคะ อ่า ทำไซด์เวย์อยู่ที่กรอบนี้นะ นะคะ สามพันสามร้อยแปดสิบ นะ ฝืนไม่ได้นะคะ แต่เราเห็นลักษณะกราฟแล้ว ถ้าดูจาก Day Trade นะคะ ดูจากแท่ง Day เนาะ กราฟได้ขึ้นไปทำ High นะคะ ไปทำ High มาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ไม่สามารถขึ้นเหนือ High ได้นะคะ อ่า ไม่สามารถขึ้นเหนือ High ได้เนาะ อ่า นะคะ รูปแบบนะคะ เป็นไปได้ว่ากราฟนะคะ อาจจะเรียกว่าพักตัวแล้วเปลี่ยนจากขาขึ้นนะคะ เปลี่ยนจาก up trend นะคะ up trend สั้นๆเนาะ เพราะว่าน้องมาจาก น้องมาจากนะคะ สามพันสามร้อยสิบสอง เนาะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว อ่า นะคะ วันศุกร์ที่แล้วนะคะ น้องดีดขึ้นมาเนาะ อ่า เนาะ จนป่านนี้นะคะ ยังลงไม่ได้นะคะ เนื่องจากมีข่าวต่างๆเข้ามานะคะ ตั้งแต่การประชุมเนาะของอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็การปราศัยของอ่าคุณลุงนะคะ คุณลุงพาเวลนั่นเองทำให้กราฟดีดขึ้นมาอย่างแรงนะคะอ่านะกราฟก็นะคะ จาก เอช สี่ เนาะ เอช สี่ อ่านะคะ แมค ดี นะคะ ก็ถือว่าอยู่เหนือเส้นศูนย์เนาะ มาทำยอดเขาที่ประมาณ แปดสิบ ส่วน Stochastic นะคะ ที่ เอช สี่ หลังจากขึ้นไปทำเนาะ ขึ้นไปเหนือ แปดสิบ ก็ได้กลับตัวลงมานะคะ ส่วน อาร์ เอส ไอ เช่นกันที่ เอช สี่ นะคะ หลังจากขึ้นไปนะคะ จุด Oversold เนาะ Over Overbought นะคะ เขาก็ได้กลับตัวลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดูทรงๆแล้วอาจจะกลับลงมาพักตัวนะคะ ไปดูที่ เอช หนึ่ง เนาะ เอช หนึ่ง เช่นกันนะคะ อ่า ดูจาก แมค ดี เนาะ แล้วก็ Sto แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะคะ ลักษณะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไซด์เวย์นะคะ เป็นไซด์เวย์เนาะ ยังไม่ตัดเหนือเส้นต่ำกว่าศูนย์นะคะ แต่ว่ากราฟก็ได้ขึ้นไปทำไฮเรียบร้อยเนาะ แล้วก็วันนี้ทั้งวันจนป่านนี้นะคะ ไม่สามารถยืนเหนือ สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า ได้นะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญแนวต้านใหญ่เนาะ หรือว่าไม่สามารถขึ้นถึง สามพันสี่ร้อย ได้นะคะ เราไปดูซิว่าวันนี้เราจะ sell หรือจะ buy เนาะ อาชีพนี้สุดยอดมหัศจรรย์นะคะ อาชีพนี้ไม่ buy ก็ sell ไม่ sell ก็ buy เก๋า
Hm?
Entweder sell oder buy. Wenn man buy man geht unten, wenn man sell man geht
Ja, immer das Gegenteil von dem,
<laughs> Wenn man sell
was man macht.
man geht oben, wenn man buy man geht unten. <laughs>
Ja, genau.
อ่ะนะคะ เราเป็นเทรดเดอร์ที่ดีเราก็ต้องไปดูอะไรเอ่ยนะคะ ไปดูข่าวสารเศรษฐกิจโลกว่าเป็นไง อ่ะ มาก่อนนะคะที่ บี บี ซี วันนี้เลยเนาะ บี บี ซี นะคะ มีข่าวอะไรเข้ามาอีกบ้าง อ่า นะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ นานๆจะได้ยินจากเดนมาร์กนะคะ ไม่มีข่าวอะไรมากมายนะคะ อ่า ข่าวทางการเมืองเนาะ วันนี้วันพุธเราก็ไปดู Forex Factory นะคะ อ่า กล่องข่าวก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนวันนี้ไม่มีข่าวเนาะ มีนะคะ มี อ่า เอฟ โอ เอ็ม ซี Baskin Speak เนาะ อ่า แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ อ่า ถึงจะมีข่าวสำคัญเนาะ พรุ่งนี้วันพฤหัส วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ กราฟก็จะไม่มี ความผันผวนเยอะแยะมากมายเนาะ เราก็ไปรออีกครั้งหนึ่งที่ตลาดอเมริกานะคะ ใครทำตามแผนเทรดของเมื่อวานก็ได้เงินทั้งขึ้นทั้งลงเนาะ เมื่อวานนะคะ แม่มดแนะนำให้เรานะคะ ทั้ง buy ทั้ง sell <laughs> อ่า วันนี้นะคะ วันนี้ครูแอนนี่นะคะ แม่มดTrader แนะนำนะคะ วันนี้เรามองพยากรณ์การเทรดหน้าไหนดีนะคะ วันนี้เน้นเทรดนะคะ หน้า sell นะคะ ทุกคนค่ะ ทำไม sell เอ่ยคะ เนื่องจากเนาะ เนื่องจากถ้าเราดูจาก Time Frame เอ็ม สิบห้า นะคะ กราฟได้ขึ้นไปทำ High ไว้เรียบร้อยนะคะ ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เนาะ อ่า แล้วก็ อ่า นะคะ เกิดเขาเรียกว่าไปชนสองครั้งนะคะ ก็เกิด pattern นะคะ Double Bottom ลงมานะคะ ก็คือ อ่า นะคะ เทรนลง อ่า แล้วก็มาทำนะคะ ดูลักษณะนะคะ ซ้อน pattern เนาะ pattern ซ้อน pattern เนาะ อ่า นะคะ ราคาเปิดอยู่ตรงนี้ โอ้แอนนี่นี่ นะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ ก็มาเกิดอะไรเอ่ยนะคะ เกิดอีก pattern หนึ่งนะคะ ก็คือ Head and Shoulder Head and Shoulder นะคะ เห็นไหม อ่า แล้วก็ลักษณะนะคะ ถ้าจุดนี้ อ่า ถ้าจุดนี้ ถ้าเรามองว่าจุดนี้ใน time frame เอ็ม สิบห้า หรือ M ใหญ่นะคะ ถ้าจุดนี้เป็น high low สุดท้ายนะคะ อ่า อ่า high low สุดท้ายก็เท่ากับเนาะ กราฟเขาได้เบรกนะคะ เบรกขึ้นมา เบรกนะคะ เปลี่ยนเป็น downtrend เรียบร้อย แล้วก็กลับลงมาเรียบร้อยนะคะ เอ่อ แสดงว่าที่เขาขึ้นไปเป็นไปได้ว่าเขาไปทำ อ่า lower high นะคะ แล้วถ้าหลุด สามสามเจ็ดห้า ได้ก็จะไปลงต่อที่ สามสามหกห้า นะคะ ถึง ห้าห้า เนาะ ดังนั้นเราเน้นหน้า sell นะคะ รอกราฟพุ่งขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ประมาณที่เดิมนะคะ สามสามแปดศูนย์ ถึง สามสามแปดห้า นะคะ อ่า แต่จะ sell ตอนนี้ก็ sell ได้เนาะ อ่า นะคะ เราเน้นหน้า sell แล้วส่วนถ้าจะ buy นะคะ ก็ไปรอที่เดิมนะคะ สามสาม หกห้า ถึง สามสามห้าห้า นะคะ ดูลักษณะก็คือกราฟนะคะ อ่า เนาะ อาจจะเรียกว่ามาจบที่ time frame เอช หนึ่ง นะคะ หรือ เอช สี่ เช่นกันเนาะ อ่ะ นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้เนาะ Maemod Trader ก็แนะนำแผนเทรดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความสมหวังความมั่งคั่ง ร่ำรวยเหลือเฟือนะคะ เข้าเทรดทีไรก็ขอให้รวยๆปังๆฟ้ากลาก ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากเปลี่ยนตัวเองนะคะ อยากมีแผนเทรดที่ดีอ่านะคะ อยากมีกลยุทธ์การเทรดที่ดีเข้าทีไรก็ฟ้าทุกทีก็สามารถติดต่อนะคะ ทาง ไลน์ หรือทาง inbox มาได้นะคะ ทักมาหาครูแอนนี่ได้เลย หรือ แฮชแท็ก แม่มดเทรดเดอร์ทั่วโลกนะคะ เรามีเนาะคอร์สดีๆนะคะ เอาไว้ส่งต่อเพื่อนๆทุกคนบนโลกใบนี้ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ คลิปนี้ครูแอนนี่ไปแล้ว บ๊ายบาย